ก่อนจะไปดูคลิปนะทุกคนผมมีอะไรจะบอกนะ ซึ่งตอนนี้นะช่องของผมนะก็ได้มีกิจกรรมนะทุกคนก็คือกิจกรรมผู้ติดตามครบ100 คนก็จะแจกรถในเกม Car Dealership Tycoon 1 คันนะทุกคน ซึ่งก็นั่นแหละทุกคนผมจะแจกทุกๆ 100 ผู้ติดตามนะทุกคนซึ่งรถคันนั้นนะก็แล้วแต่วันแล้วก็เวลานะบางทีก็อาจจะเป็นรถ limited บางทีก็อาจจะเป็นรถราคา 10 ล้าน 20 ล้านนะแล้วแต่ความโชคดีของแต่ละคนนะว่าเราจะสุ่มได้รถอะไร แล้วก็เราจะสุ่มได้ชื่อของใครนะซึ่งผมก็จะมาแจกในไลฟ์สดนะทุกคนก็นั่นแหละผมจะแจกเรื่อยๆนะหากผู้ติดตามผมครบ 100 เมื่อไหร่ผมก็จะแจก 1 คัน แล้วก็กิจกรรมนี้นะก็จะมีเรื่อยๆนะทุกคนครบ 100 เมื่อไหร่ก็แจกมันนั้นแหละนะทุกคนก็สำหรับใครที่อยากจะได้รถนะก็ฝากทุกคนนะช่วยกดติดตามช่วยกดแชร์นะเผื่อว่าคุณนะจะได้เป็นหนึ่งในผู้โชคดีในนั้นนะทุกคนโอเคงั้นเราไปดูคลิปกันเลยเอาละครับทุกคน วันนี้นะผมก็จะมาสอนทุกคนนะทำกิจกรรมนะทุกคนนี่เลย จะเป็น Shelby Verse Speed Shop นะทุกคนนี่เลย Super Snake Quest ซึ่งวันนี้นะผมก็จะมาสอนทุกคนนะทำกิจกรรมวันนี้กันนะทุกคนนี่เลย ซึ่งกิจกรรมก็จะมีประมาณนี้นะ โอเค ซึ่งสำหรับใครนะที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วก็อยากรู้ว่าทำยังไงก็สามารถมาดูคลิปนี้ได้เลยนะ แต่ก่อนที่ทุกคนจะไปดูนะก็ฝากทุกคนนะช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะทุกคนโอเคงั้นเราไปดูกันเลยว่า quest ทุกอย่างนะต้องทำอะไรยังไงบ้าง
2,000 years later.
เริ่มแรกเลยนะทุกคนก็คือขับรถให้ได้ 500 ไมล์นะทุกคน อันนี้ก็คือง่ายมากไม่มีอะไรซับซ้อนไม่มีอะไรยากนะทุกคน ก็คือเราอะแค่จะต้องขับรถนะทุกคนเรื่อยๆเลยเรื่อยๆ ก็คือขับรถเรื่อยๆนะทุกคนให้ได้ 500 ไมล์นะ นี่เลยเห็นไหมสังเกตนะผมขับปุ๊บ นี่เห็นไหมเลขไมล์ก็ค่อยๆขึ้นละเทียนิดเทียนิดเทียนิดนี่แหละทุกคนสำหรับการทำquest อันแรกนะ ซึ่งอันนี้อ่ะมันเป็น quest ที่แบบว่าเราต้องใช้เวลาหน่อยนะ เพราะว่าการขับ 500 ไมล์เนี่ย ถือว่าเป็นตัวเลขที่แบบว่าเยอะมากๆเลยนะสำหรับการขับรถเนี่ย แล้วก็อันที่ 2 ทุกคนก็คือ Complete 40 lap in Shelby Historic Track นะทุกคนก็คือจะเป็นให้เราอะแข่งรถนะในสนาม Shelby นะ ให้ได้ 40 lap นะทุกคน โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูเลยนะ ว่าไอสนามนี้อยู่ตรงไหนนะ อย่างแรกเลยเรากดไปที่รูปธงนะทุกคน ให้เรานะกดไปที่คำว่าแข่งนะทุกคนหรือว่า race นั่นเองนะ แล้วก็ให้เราอะกดไปที่คำว่า Shelby Historic Track นะ กด teleport ไปเลย เราก็จะถูกส่งมายังเป็นสนามอันนี้นะทุกคนเนี่ยเลย
2,000 years later.
โอเค let's go.
โอ้โหทุกคน นี่กว่าแข่งจบนะโคตรนานอ่ะทุกคนดูดิเวลาทั้งหมดนะ3 นาทีครึ่งนะทุกคนโอ้โหคือแบบว่า ถ้าเทียบกับหลายๆสนามอะสนามนี้ก็ถือว่า นานระดับหนึ่งเลยนะทุกคนแต่ว่าก็คือผมแข่งไป5 lap นะก็ถือว่าเยอะอยู่นะ5 lap เนี่ยแต่ว่าทุกคนก็ดูดิเงินรางวัลนะตั้ง 50,000นะนี่ขนาดแข่งคนเดียวเนี่ย50,000เลยนะก็ถือว่าเยอะมากๆเลยบวกกับถ้วยนะทุกคนเห็นไหม ได้มาตั้ง63ถ้วยอะทุกคนนี่ขนาดแข่งคนเดียวเนี่ย คือผมคิดว่าสนามเชลบี้เนี่ยอาจจะเป็นสนามฟาร์มตังอันใหม่นะก็ถือว่าดีมากๆเลยนะทุกคน นี่เลยทุกคนนี่สังเกตนะว่า Complete 40 Lap Shelby History Track นะทุกคนก็คือเป็น5/40เลยนะทุกคนก็คือนั่นแหละ ผมแข่งไปทั้งหมด5รอบไปนะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะไปเรื่องต่อไปกันต่อดีกว่าก็คือ อันนี้นะจะเป็นเจ้าCollect Shelby Part Pack นะทุกคนก็คือให้เราอะ หาเป็นชิ้นส่วนนะทุกคนเหมือนกับเป็นโลโก้ของรถนั่นแหละทุกคนตามแบบนะโอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะไปดูเลยนะว่า มันมีตรงจุดไหนจุดไหนตรงไหนบ้างนะทุกคนโอเคเราไปดูกันเลยโอเคซึ่งเราจะต้องเก็บทั้งหมดให้ได้50ชิ้นนะทุกคน มาเราไปเริ่มหากันเลย นี่เริ่มจากการหาบริเวณในเมืองก่อนนะ คือการเริ่มหาในเมืองเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบว่าง่ายที่สุดนะทุกคน โหนี่เลยทุกคน คือแบบว่ามัน spawn ใหม่เรื่อยๆนะก็คือสบายมากนี่เห็นไหม คือเราแค่แบบมาตามเก็บตรงนี้นะทุกคนนี่เห็นไหม นี่ เรารับเสร็จปุ๊บก็คือเรารอมัน cooldown นะ cooldown ปุ๊บ พอครบเวลาของมันก็คือกลับมาเก็บใหม่ได้เลย ก็น่าทุกคนมันถือว่าสบายมากนะเราไม่ต้องไปไหนไกลเลยเนี่ยยืน AFK ตรงนี้นะก็ได้นะทุกคนง่ายมากเห็นไหมโอ้โหแป๊บเดียวได้16ชิ้นแล้วเนี่ย โคตรชิวอ่ะทุกคนเนี่ยนะบริเวณ museum นะทุกคนใครที่แบบว่า หาจุดอยู่นะก็คือตรงนี้ผมแนะนำเลยนะ นี่แล้วก็ผมก็จะยืนรอก่อนนะยืนรอก่อน ให้โทเค็นกลับมานะ โหชิวอะทุกคน นี่แหละยืนฟาร์มอยู่เนี่ยทุกคนชิวๆเลย นั่นแหละทุกคนแบบมันดีมากนะ ที่แบบว่ามัน spawn ให้ใหม่นะก็เลยไม่ต้องไปไหนไกลเลย ชิลจัดอ่ะทุกคน โอ้ยนี่กลับมาอีกแล้ว รอก่อนนะรอก่อนนะอีกแป๊บนึงก็จะกลับมาแล้วโอเค let's go cooldown ประมาณ1นาทีกว่าๆนะทุกคนเวลาการ cooldown เนี่ย ก็ถือว่าเวลากำลังพอดีนะ เหมาะสมถือว่าแบบกำลังพอดีเลย ตอนนี้ได้31แล้ว ไหวชิวทุกคนไหวชิวไหวชิว ว่าแต่รู้สึกว่าผมจะหามาหลายจุดแล้วนะ รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีเลยอะบริเวณตรงอื่น โอเคกลับมาอีกแล้ว โหทุกคนแบบชิลมากอะเรามานั่งฟาร์มกันตรงนี้เนี่ย อีกหนึ่งอันทุกคนอีกหนึ่งอัน โอ้โหยอีกแค่อันเดียวนะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็คือผมหาครบแล้วนะ นี่เลยทุกคน โอ้โห มีเกินด้วยนะนี่52 part แล้ว แล้วก็นั่นแหละที่เหลือก็คือขับรถให้ได้500ไมล์นะทุกคน ซึ่งอันนี้ต้องใช้เวลาหน่อยนะ ก็ถือว่านานมากๆเลยนะ แล้วก็ complete 40แล้วก็ complete 40 lap นะทุกคน ซึ่งนั่นแหละ วิธีทำก็จะประมาณนี้นะทุกคนก็หวังว่าทุกคนที่แบบดูคลิปนี้ไปจะเข้าใจนะ ก็คือนั่นแหละขับรถให้ได้500ไมล์ใช่ไหมทุกคนอย่างแรก แล้วก็แข่งสนามเชลบี้นะทุกคนสนามใหม่นั่นแหละให้ได้40 lap แล้วก็หาโทเค็นนะ จุดหาโทเค็นก็จะจุดเมื่อกี้เลยที่ผมได้บอกไปนะ ที่ผมแบบได้หาโชว์ทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้ทุกคนวิธีทั้งหมดนะ โอเค ก็สำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้นะทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะ วันนี้ผมไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย